Güzel.
อืม
Afiyet olsun canım.
ขอบคุณครับ
วันนี้องุ่นดองหวานเจี๊ยบ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พาทุกคนขึ้นมาตัดองุ่นอีกแล้วนะคะ เพราะว่าการทำองุ่นดองรอบที่แล้วอ่ะไม่ประสบผลสำเร็จเนื่องจากองุ่นที่ตัดไปดองรอบที่แล้วองุ่นเขายังอ่อนเกินไปค่ะ พอดองออกมามันก็เลยมีรสชาติขม พิมพ์ก็เลยรอให้องุ่นโตสัก2อาทิตย์แล้วก็มาตัดเอาไปดองใหม่ค่ะ จริงๆนะพิมพ์ไม่เคยพลาดเลยในการดององุ่นให้อร่อยและกรุบกรอบรอบที่แล้วนะใจร้อนไปหน่อยมาตัดเอาลูกเล็กเข้าไปพอมาดองมันก็เลยออกขมนิดนึงค่ะ
แต่
วันนี้ก็เลยพาทุกคนมาขอแก้มือองุ่นดองสูตรของพิมพ์เนี่ยสามารถกินได้เลย 1-2 วันแล้วก็กรอบด้วยนะ confirm คนรอชมสูตรและก็เคล็ดลับเลยนะคะ
ทุก
วันนี้จะตัดไปพอดองสัก2กระปุกค่ะ ถ้ากินหมดเดี๋ยวขึ้นมาตัดไปดองใหม่องุ่นที่เอาไปดองวันนี้ก็เป็นองุ่นพันธุ์องุ่นแดงค่ะลูกกลมๆแบบนี้ละค่ะ
และ ค่ะ
เวลาดองออกมาเคี้ยวกรุบดังโป๊ะเลยทีเดียว เด็ดองุ่นออกมาทำความสะอาดเรียบร้อยจากนั้นก็เอาไปใส่ขวดโหลเลยนะคะ ขวดโหลของพิมพ์นั่นก็คือจะลวกน้ำร้อนฆ่าเชื้อก่อนค่ะ น้ำดองพิมพ์ก็มีแค่เกลือ น้ำส้มสายชูแล้วก็น้ำตาลนิดหน่อย ต้มน้ำร้อนได้ที่แล้วก็ตักที่ร้อนๆนี่ใส่ลงไปในขวดโหลเลยค่ะ
พอย
ทุกคนไม่ต้องรอให้เย็นนะคือเคล็ดลับความกรอบมันอยู่ตรงนี้แหละค่ะการใส่ลงไปทั้งน้ำร้อนๆเลยมันจะทำให้องุ่นกรอบแล้วก็เป็นไวด้วยค่ะแถมองุ่นสีสวยลูกไม่เหี่ยวแถมเม็ดเต่งตึงแบบนี้ด้วยค่ะ
นี่แหละ ค่ะ ค่ะ
ได้เคล็ดลับดีๆแล้วก็ลองไปทำกันดูนะคะ
ค่ะ
รับรองว่าไม่ผิดหวังนี้ก็ไปชิมองุ่นดองกันค่ะ
ตอน
ว้ายน้ำลายสอ ทุกคน สะใจ คือมันแตกกรุบๆในปาก อืม อืม อีพออีแม่ ฟิน ที่สำคัญคือมันกรอบมากนะทุกคน
Bu ne?
You want to taste? You say true how feeling? True feeling, not yalan.
Güzel.
เฮ้ยเปรี้ยวจะตาย อยู่ชอบโกหก
Aloe.
ไม่อร่อยหรอก
True, true.
เอ็กชีช็อก
Yes, but good. Good.
อืม
Üzüm ya güzel.
อืม
Afiyet olsun canım.
ขอบคุณครับ อืม อืม
องุ่นดองรอบนี้พิมพ์ใช้เวลาดองแค่ 2 วันเองนะคะ ทุกคนบอกเลยรสชาติดีมาก เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะคะ
มาก